This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คำนี้ดี Vocab Class กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หายไปนานเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องสัตว์นะครับ อันนี้เป็นคำที่เอาจริงค่อนข้างทริกกี้มากเลยนะ เพราะว่าคือจะพูดแล้วให้น้ำหนักคำนี้ยังไง มันถึงจะดูเหมือนไม่ด่าหรือว่าไม่หยาบนะครับ เป็นเหมือนผมไหมทุกครั้งที่จะพูดคำนี้เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาต้องพูดออกสื่อนิดนึงเนี่ยต้องพยายามปรับโทนให้มันดูซอฟต์ลงมานิดนึงให้มันดูน่ารักแบบสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่กล้าแบบสัตว์มันจะดูแบบกระแทกหน้ากระแทกหูกันไปนิดนึงนะครับอ่ะสัตว์ทั้ง 12 ตัวในวันนี้นะครับ น้องสัตว์ของเรานะครับ นอกจากจะเป็นชื่อเรียก animal ทั้งหลายเหล่านี้แล้วนะ ยังมีความหมายอื่นๆ ในชื่อของมันด้วย นั่นก็คือเราใช้คำเหล่านี้เป็น verb ได้ด้วยเราจะไปดูกันทีละตัวเลยนะครับ ตัวแรก obvious มากนะครับ เป็นโลโก้ของรายการเลยทีเดียว การกระทำการหมีนะครับ to bear verb to bear นะครับ มีหลายความหมายแต่ว่าความหมายที่เราอาจจะคุ้นๆกัน แล้วก็ได้ยินบ่อยก็คือ to bear means to stand or to tolerate or to endure with suffer นะครับคำว่า bear แปลว่าอดทนนะครับแปลว่าอดทน เช่น I can't bear being bored ฉันทนความเบื่อไม่ได้นะครับ I can't bear being bored ไม่ได้หมายถึงหมีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ แต่มันหมายถึงทน She's always nagging. I can't bear it anymore. I'm gonna leave. I'm leaving. ก็คือเธอเนี่ยขี้บ่นแล้วก็จู้จี้จุกจิกไม่หยุดเลยทีเดียวทนไม่ไหวแล้ว I can't bear it anymore. I'm leaving. ไปละเลิก พอกันทีไม่ทนแล้วนะฮะนั่นคือ verb to bear ซึ่งเป็นคำเดียวกันกับหมีเลยครับ แต่ว่าในที่นี้แปลว่า to tolerate or to endure คำที่สองสัตว์ตัวที่สองอันนี้เป็นแมลงครับ กระทำการแมลง นั่นคือ to bug b u g แปลว่าแมลงนะครับ to bug หมายถึง to annoy annoy ก็คือทำให้รำคาญ แปลว่ากวนใจให้หงุดหงิดให้รู้สึกลำใยขึ้นมานะครับ นั่นคือ to bug someone เช่น stop bugging me. Stop bugging me หยุดกวนประสาทสักที หยุดมากวนใจให้ฉันรำคาญสักที อย่ามาก่อความรำคาญแถวนี้นะครับ นั่นคือประโยคที่เอาไว้ใช้บอกใครก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดนะครับ Stop bugging me หรือว่า the memory bugged me for years.
กวนใจในลักษณะนี้ก็ได้ ก็คือความทรงจำเนี่ยมันรบกวนจิตใจทำให้เรารู้สึกเหมือนมันมีอะไรที่แบบหนามยอกอกตลอดเวลา ให้เรารู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องทำให้เราแบบมี flashback กลับไปแล้วรู้สึกทนทุกข์ทรมานกับภาพในอดีตบางอย่างนะครับ นั่นคือ the memory bugged me for years ทำให้เรารู้สึกรบกวนจิตใจมาหลายปีแล้วนะครับ นั่นคือ verb to bug นั่นเองนะครับ สัตว์ตัวต่อไปตัวที่ 3 นะครับ ก็คือค้างคาว ค้างคาวก็เป็น verb ได้ด้วยนะครับ to bat ในที่นี้นะครับ ก็แปลว่า to hit with or as if with a bat คำว่า bat แปลว่าค้างคาว แต่ก็หมายถึงการตีได้ด้วยนะครับ ตีโดยอะไรก็ตีโดย bat เช่นเดียวกันนะครับ ลองนึกถึงกีฬาเบสบอลนะครับ ไม้ตีเบสบอล ไม้ด้ามยาวที่เอาไว้หวด ตีแบบหวดนะครับ นั่นคือ bat a bat ก็คือไม้ตีเบสบอลได้ด้วย to bat ก็แปลว่า หวด หรือตีด้วยไม้เบสบอลหรืออะไรที่คล้ายๆนะครับนอกจากนั้นมันยังมีสำนวน เช่น bat an idea around นะครับ bat an idea around ก็แปลว่า to discuss or to consider at length ก็คือพูดคุยกันถึงเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่ง เป็นการถกกันไปถกกันมา พิจารณากันไปมาถึงหลาย ๆ แง่มุม กันเป็นเวลายาวนานนะครับ นั่นคือ to bat an idea around อีกสำนวนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ bat an eyelash bat an eyelash eyelash แปลว่าขนตานะครับขนตาหนึ่งเส้นด้วยนะ เพราะว่าถ้าสมมุติเกิดเป็นขนตาหลายเส้นคือ eyelashes นะครับ ในที่นี้เป็นสำนวนคือ bat an eyelash มันแปลว่า display a subtle emotional reaction แทบจะไม่แสดงให้เห็นถึงปฏิกิริยาทางอารมณ์อะไรเลยนะครับ ก็คือไม่สะทกสะท้าน หน้านิ่ง ไม่ว่าจะเจอข่าวที่มันร้ายหรือว่าข่าวที่น่าตกใจแค่ไหน ก็ตีหน้าเฉยประมาณนั้น ไม่แสดงอารมณ์อะไรเลย เช่น My mom didn't even bat an eyelash when I told her I was fired from my job. ไปบอกแม่ว่าโดนไล่ออกจากงาน แม่ไม่แสดงท่าทีสะทกสะท้านหรือว่าตกอกตกใจอะไรเลย ไม่แสดงอารมณ์อะไรเลย เหมือนกับกะเอาไว้แล้วว่ามันต้องโดนไล่ออกแน่ๆ หรือว่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ตกใจอีกต่อไปแล้วนะครับ นั่นคือ didn't even bat an eyelash เป็นสำนวนนะครับ นั่นก็คือค้างคาวที่กลายมาเป็น verb ได้ด้วยนะครับ อันต่อมาก็คือกระทำการเป็ดครับ เป็ดก็เป็น verb ได้ด้วย จริงๆ เคยพูดในรายการมาแล้วครั้งหนึ่ง ประมาณ 2-3 ครั้งด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะจริงๆ มันก็เป็นคำที่เจอได้เรื่อยๆ ในแบบหนังในซีรีส์อะไรอย่างนี้นะครับ ลองนึกถึงกริยาของการที่แบบเจอคนที่เราไม่อยากเจอหน้า แล้วเราก็หดตัวพลุบแวบหลบลงไปใต้โต๊ะ หรือหลังกำแพง หรือหลังมุมตึกหรืออะไรก็ตามทีนะครับ นั่นคือเรากระทำการ duck ครับคำว่า duck แปลว่า to avoid or to move your head quickly down to avoid someone or something แปลว่า หดหัวหรือว่าผลุบหัวหลบวุบลงไปข้างใต้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เราอาจจะใช้เป็นคำเตือน เช่นสมมุติว่ากำลังเดินเดินอยู่แล้วเพื่อนตัวสูงๆของเราเนี่ยหัวกำลังจะไปฟาดขอบประตูอยู่แล้วเราอาจจะบอกว่า duck นั่นก็แปลว่าเฮ้ยก้มหัวหลบนะครับ หรือว่าเราอาจจะใช้ในประโยคอย่างเช่น he totally saw me and then he ducked how rude คือเห็นชัดๆว่ามันก็เห็นว่าเราเดินมา แล้วมันก็ก้มหัวหลบทันทีเลยทำไมถึงหยาบคายขนาดนี้ทำไมทำตัวอย่างนี้รับไม่ได้นะครับ He totally saw me and he ducked. What does it mean? What's up with that? นะครับ How rude หยาบคายที่สุด นั่นคือกริยาเป็ดครับ to duck อันต่อมาคือกริยาเหยี่ยว to hawk H A W K hawk แปลว่าเหยี่ยวนะครับ เหยี่ยวเนี่ยใช้เป็นคำกริยาได้ด้วย มันแปลว่า หาบเร่แผงลอย ลองนึกถึงแม่ค้าที่แบบต้องหอบหาบของไปขายอ่ะก็ต้องมีการกางแขนนิดนึง เหมือนกับเหยี่ยวนี่ผมคิดเอาเองนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันทำให้เราจำความหมายของศัพท์ได้เลยนะ ก็คือมันแปลว่า to sell good in public places by calling out to people นะครับ to sell goods in public places ก็คือขายสินค้าในที่สาธารณะ by calling out to people เห็นภาพเลยว่ามันคือการแบบเร่เข้ามาเร่เข้ามาจ้าประมาณนั้นนะครับ ก็คือเป็นการขายของแบบหาบเร่แผงลอย โดยความหมายก็คือไม่ได้รับอนุญาตให้ตั้งแผงตรงนี้ ไม่ได้จ่ายค่าที่ ก็หาบไปตรงไหน หอบของไปตรงไหนก็ปูเสื่อ หรือว่าวางแผงกางแผงขายกันตรงนั้น นั่นคือ to hawk นะครับ เช่น she was hawking flowers at the parking lot exit เธอตั้งแผงขายดอกไม้ตรงทางเข้าออกลานจอดรถอย่างนี้ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ to try to persuade people to buy or accept something, especially something of bad quality ก็คือเป็นการเร่ขายของที่วงเล็บว่า อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แปลว่าอาจจะไม่ค่อยมีคนต้องการ แล้วเราก็พยายามเร่ขาย โดยหวังว่าจะมีคนซื้อไปนะครับ เช่น He spent years hawking his book around published companies นะครับ He spent years hawking his book around publishing companies ก็แปลว่าเขาพยายามเอาต้นฉบับของเขาเนี่ยไปเร่ขายตามสำนักพิมพ์ต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือใช้ verb to hawk หรือว่า to เหยี่ยวได้ในกรณีนี้เช่นเดียวกันนะครับ อันต่อมายังเป็นสัตว์ปีกอยู่นะครับ ก็คือ to นกยูงครับ กระทำการนกยูง นึกออกไหม นกยูงมันทำอะไรกับหางของมันครับ ถ้าเกิดพูดถึงแบบ verb หนึ่งอย่างที่นกยูงจะทำมันคือการรำแพนหางใช่ไหมครับ verb to รำแพนนี้นะครับมันเป็นความหมายของ verb to peacock ในสำนวนนี้นะครับ ก็คือ making a proud display of oneself แปลว่า show off นั่นเอง ก็แปลว่าทำการแบบกร่างหรือว่าอวดอ้างความสวยงาม ความร่ำรวยความอะไรสักอย่างด้วยความพอใจ เหมือนกับนกยูงที่รำแพนหางแล้วก็เดินอวดไปทั่วนะครับ นั่นคือ verb to peacock นะครับ เช่น He was peacocking around in his expensive flashy outfit. It was so ridiculous. เขาก็เดินกร่างอวดไปทั่วเลยนะครับ peacocking around in his expensive flashy outfit สวมเสื้อผ้าที่ flashy คือฉูดฉาด แล้วก็ expensive เสื้อผ้าแบบหรูหราราคาแพงแล้วก็ฉูดฉาด It was so ridiculous ดูแบบน่าขันสิ้นดีนะครับ นั่นคือกริยา to peacock นั่นเองคำต่อมาก็คือคำว่า to หมูครับ หมูก็กลายเป็น verb ได้ด้วยนะครับ to pig out ขอเติมคำว่า out ต่อท้ายไปนิดนึงนะครับ to pig out แปลว่ากินแบบตะกรุมตะกรามหมูมามเหมือนกับหมู to eat greedily นะครับ to eat greedily ก็คือกินอย่างมูมาม เราอาจจะใช้ว่า hey, stop pigging out on chips already. Stop pigging out on chips already. อย่าเลิกตะกุมตะกามกินมันฝรั่งกรอบได้แล้วนะครับ Stop pigging out on chips already. หรือว่าเราอาจจะบอกว่า I've just had a salad. I've been pigging out too much lately. I've just had a salad. ขอกินสลัดแค่หนึ่งที่ก็พอนะครับ I've been pigging out too much lately. หมู่นี้เนี่ยกินเยอะมากจนเกินไปแล้วนะครับ I've been pigging out too much lately. Lately คือหมู่นี้นะครับ หรือเราอาจจะบอกว่า The food was free, so I picked out. The food was free, so I picked out. อาจจะเล่าถึงการที่เราไปงานไปปาร์ตี้ไปอีเวนต์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไปเจอว่าอาหารดีๆ ฟรีๆ ทั้งนั้นเลย ก็เลยใส่ไม่ยั้งกินไม่ยั้งนะครับ The food was free, so I picked out.
อันต่อมา กลับมาที่สัตว์ปีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าเติมคำว่า out ต่อท้ายไปด้วยเหมือนกับ pig out เมื่อสักครู่นี้นะครับ นั่นคือ to chicken out to chicken out chicken ที่แปลว่าไก่ นะครับคำว่า chicken เนี่ยถ้าสมมุติเกิดเราใช้เป็น adjective นะครับ มันอาจจะหมายถึง ขี้ขลาด หรือง่ายๆก็คือป๊อดนั่นเองนะครับ ไม่กล้าหรือว่ากลัว เพราะฉะนั้นใช้เป็น verb ความหมายเดียวกันเลยคือป๊อดครับ ว่าจะทำอะไรสักอย่างแล้วก็กลัวเปลี่ยนใจ แล้วก็ไม่เอาแล้ว นั่นคือ chicken out of something นะครับ to decide not to do something because you're afraid to decide not to do something because you're afraid เป็นต้นว่า he was going to ask her out but she chickened out at the last minute. He was going to ask her out but he chickened out at the last minute. ก็คือตอนแรกว่าจะไปขอชวนเธอเดทแล้ว แต่ว่าในนาทีสุดท้ายก็เกิดป๊อดขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนใจนะครับ นั่นคือ verb to chicken out อันต่อมา หนูครับ หนูในที่นี้ไม่ใช่ mouse แต่เป็น rat นะครับ แล้วก็มี out ต่อท้ายเช่นเดียวกันก็คือ to rat someone out ใช้เป็น format นี้นะครับ to rat someone out ประโยคนี้แปลว่า to inform authority figure of one's bad or illegal behavior พูดง่ายๆก็คือ เป็นการ ไปแฉ ไปฟ้อง ใครสักคนหนึ่งที่มีอำนาจนะครับ เช่น ไปฟ้องครูว่าเพื่อนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ไปลงโทษมาเลยครับ ไปจัดการมาเลยครับ หรือ ไปแจ้งตำรวจ ว่าผมไปพบผู้ที่บอกว่ามีพฤติกรรมผิดกฎหมายอย่างนี้ ไปจับมาเลยครับตำรวจประมาณนี้ นั่นคือ to rat someone out นะครับ เช่นเราอาจจะบอกว่า I can't believe you ratted me out like that to mom and dad. I'm never gonna tell you anything again ever. นั่นก็คือไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแกไปฟ้องพ่อแม่เรื่องฉันอย่างนี้ ต่อไปฉันจะไม่บอกอะไรแกอีกต่อไปแล้วนะครับ I can't believe you ratted me out like that to mom and dad. I'm never gonna tell you anything ever again. หรืออาจจะบอกว่า the criminal ratted out his accomplices to avoid jail time. The criminal ratted out his accomplices to avoid jail time. คำว่า accomplice ก็แปลว่าผู้สมรู้ร่วมคิด ผู้ร่วมก่อการประมาณนั้น accomplice นะครับ to avoid jail time ก็คือเจ้าอาชญากรคนนี้นะครับ ก็แอบหักหลังเพื่อนโดยไปแจ้งตำรวจนะครับ แล้วก็เหมือนกับอาจจะมีการดีลกันไว้ว่าถ้าเกิดผมให้เบาะแสเนี่ย ผมต้องไม่เข้าคุกนะ ผมต้องไม่ติดคุกนะ ประมาณนั้น ก็คือไม่อยากติดคุกก็เลยหักหลังเพื่อน ก็เลยไป rat เพื่อน out to the police อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคือสำนวน to rat someone out ลงน้ำกันบ้างครับ สัตว์ตัวต่อไป ปลานั่นเอง ปลาก็เป็น verb ได้ด้วย ซึ่งจริงมันก็ obvious นะ ก็คือ to fish ก็แปลว่าตกปลานั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นสำนวนนิดนึงนะครับ ก็มีความเก๋ๆที่สามารถจะพูดได้ว่า to fish for compliments คำว่า compliments แปลว่าคำชม ใช่ไหมครับ to fish ตกปลาเพื่อต้องการได้คำชม แปลว่าอะไร ก็แปลว่า try to get someone to praise you by saying negative things about yourself มันเป็นการแบบเป็นการพูดถล่มตัวเองเพื่อหวังให้คนอื่นอวยนึกออกไหม เช่น สมมติเราจะบอกว่า โหวันนี้เราหน้าโทรมมากเลยอ่ะ ทั้งๆที่จริงๆแบบเมคอัพมาเต็มมากนะครับ นอนมา 8-9 ชั่วโมงหน้าอิ่มใสมาก แต่ก็ทำเป็นแบบ โหวันนี้หน้าเราไม่ได้เลย โดยหวังว่าคนอื่นจะได้ชมนะครับ นั่นคือการ fish for compliments หรืออาจจะพูดได้ว่า she kept mentioning how fat she got. Obviously she was fishing for compliments. She kept mentioning how fat she got. Obviously she was fishing for compliments. ก็คือเธอพยายามพูดอยู่นั่นแหละว่า โหหมูนี้อ้วนมากเลยอะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทั้งที่แบบถ่ายรูปคือ LS มากนะครับ แต่ก็พยายามจะบอกว่า โอ้โหอ้วนมากเลยเนี่ยน้ำหนักขึ้นประมาณนี้ เพื่อให้คนทุกคนมาคอมเมนต์ชมเชยว่า ไม่หรอกเธอสวยจะตาย เธอแบบผอมมากเลย หุ่นดีมากเลย นั่นคือการ fishing for compliments นั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าบางคนอาจจะเคยทำหรือว่าบางคนอาจจะเคยมีเพื่อนที่มีพฤติกรรมแบบนี้มากมาย ในโลกของออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คือจะเจอบ่อยมากเลยทีเดียวนะครับ นั่นคือพฤติกรรมที่เรียกว่า fishing for compliments อีกหนึ่ง verb นะครับที่มาจากสัตว์ และสัตว์ตัวนี้ก็เป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมการดูดเลือด มีพฤติกรรมการเกาะกิน มีความ parasite นะครับ นั่นก็คือ leech L E E C H นะครับ leech แปลว่าปลิงนะครับ to leech off someone ก็แปลว่า to act as a parasite นะครับ แปลว่าเกาะกินครับ ปลิงมันเกาะแล้วก็ดูดเลือดถูกไหมเออ พฤติกรรมเดียวกันเลย เราเกาะใครกินโดยที่เราไม่ทำอะไรสักอย่าง แต่หวังว่าเราจะได้เงินได้อาหารได้ความสะดวกสบายได้อะไรต่อมีอะไรไปด้วยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย นั่นคือเรา leech ใครสักคนหนึ่งหรือว่า leech off ใครสักคนหนึ่ง อาจจะพูดในประโยคได้ว่า I don't want to leech off my parents any longer. I'll get a job and move out. อันนี้อาจจะเป็นแบบลูกคนหนึ่งซึ่งรู้สึกเขาเรียกว่าอะไร เกิดความอับอายขึ้นมาว่าเกาะพ่อแม่กินมานานมากแล้วนะครับ ไม่อยากจะ leech off my parents any longer ไม่อยากเกาะพ่อแม่กินอีกต่อไปแล้ว I'll get a job and move out. เดี๋ยวจะไปหางานทำแล้วก็ย้ายออกจากบ้านไปอยู่เองสักทีนะครับ เลิกทำตัวเป็น parasite เป็นปลิงนั่นเอง หรืออาจจะบอกว่า his brother leeched him until all his money was gone.
His brother leeched him until all his money was gone. มี off หรือไม่มี off ก็ได้นะครับคำว่า leech นะครับ ในกรณีนี้ก็คือน้องชายหรือว่าพี่ชายของเขาเนี่ยก็เกาะเขากินจนเงินเขาเนี่ยหมดเกลี้ยงไม่เหลือหลอเลยนั่นเองนะครับ นั่นคือ to leech หรือว่า to leech off someone สุดท้ายปิดท้ายกันด้วยหอยแล้วกันนะครับ to clam up แถม up หนึ่งตัวนะครับ to clam up ก็นึกถึงภาพแบบหอยมันแบบปิดฝา งับฝาตัวเองแน่น แล้วก็ไม่ยอมอ้าขึ้นมาอ้าปากมันเลยนะครับ ความหมายเดียวกันก็คือไม่ยอมอ้าปาก ไม่ยอมอ้าปากก็คือ to suddenly become silent or stop talking อยู่ๆก็หยุดพูดขึ้นมาซะอย่างนั้น เช่น When I asked Sam about his new job, he just clammed up. What's up with that? When I asked Sam about his new job, he just clammed up. What's up with that? มันเป็นอะไรของมันวะแซมเนี่ย พอถามถึงงานใหม่มันแบบเมื่อกี้ยังคุยคุยกันอยู่ปกติเลย พอถามถึงงานปั๊บเงียบ มันมีเหตุผลอะไรหรือเปล่า หรือว่า the politician clammed up when the reporter started to ask about the scandal. The politician clammed up when the reporters started to ask about the scandal. นักการเมืองนะครับพอถูกผู้สื่อข่าวถามถึง scandal scandal ก็คือข่าวฉาวเรื่องอื้อฉาวอะไรสักอย่างหนึ่งปั๊บนะครับจากเมื่อกี้พูดหาเสียงถอดถอดถอดเงียบเป็นเป่าสากเลยทีเดียวนะครับ ก็คือ clam up งับปากแน่นเหมือนกับหอยแล้วก็ไม่ยอมอ้าปากอีกเลยนะครับ นั่นก็คือ 12 สัตว์ที่กลายเป็น verb ที่เอามาฝากกันใน KND Vocab Class ในวันนี้ครับ คุณผู้ฟังครับ ใครอยากได้ศัพท์สัตว์สัตว์เพิ่มเติมนะครับ เป็นลักษณะสำนวนต่างๆ ผมเคยทำไปแล้ว2 episode นะครับ ย้อนกลับไปปีแรกของคำนี้ดีเลยนะครับ episode ที่ 9 ชื่อตอนว่าหมูหมากาไก่ศัพท์สำนวนสัตว์สัตว์ part 1 แล้วก็ episode ที่ 28 นะครับ ช้างม้าวัวควายศัพท์สำนวนสัตว์สัตว์ part 2 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ dog กับ pig กับ crow กับ chicken กับช้างคือ elephant ม้าคือ horse แล้วก็ cow แล้วก็ buffalo ด้วยนะครับ ลองไปย้อนกลับไปฟังกันได้นะครับ เพื่อสะสมศัพท์เพิ่มเติมครับ วันนี้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สัตว์ 12 ตัวที่กลายมาเป็น verb มีอะไรบ้าง To bear verb to bear ก็แปลว่าอดทนนะครับ Bug verb to bug แมลงในที่นี้แปลว่า ก่อกวนหรือว่าทำให้หงุดหงิดรำคาญใจ To bat ก็แปลว่า หวดด้วยไม้เบสบอลหรือว่าอะไรที่มันคล้ายๆกันนะครับ To duck แปลว่าก้มหลบหรือว่าหลบเลี่ยงนะครับ To hawk แปลว่า เร่ขายของครับ To peacock แปลว่า กร่างแล้วก็อวดอ้างไปทั่ว To pig out แปลว่ากินอะไรอย่างตะกละตะกลาม To chicken out แปลว่าปอดหรือว่าขี้ขลาดแล้วก็ถอดใจเลิกทำสิ่งที่กะว่าจะทำเพราะว่าความขี้ขลาดครับ To rat someone out ก็คือไปแฉใครสักคนหนึ่งไปฟ้องใครสักคนหนึ่ง To fish for compliment ก็คือทำเป็นแกล้งด่าตัวเองเพื่อหวังให้คนอื่นชมครับ To leech off someone ก็คือเกาะใครสักคนกิน แล้วก็สุดท้าย to clam up ก็คือเงียบกริบแล้วก็ไม่ยอมปริปากพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง และถ้าเกิดใครติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรกมาถึงวันนี้ คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 5,243 คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับ ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง Spotify Apple Podcast หรือว่าทุกที่ที่คุณฟัง Podcast ได้เลย และสำหรับคนที่อยากติดตามบน YouTube นะครับ search หา channel ใหม่ของเราได้นั่นคือ KND Studio เป็นช่องที่มีคอนเทนต์แล้วก็มีรายการที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ หรือว่าจัดเป็นภาษาอังกฤษ ให้คุณได้ฟังกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ยังไงฝากกด subscribe ติดตามกันด้วย แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ แต่ละ episode แต่ละวิดีโอของเราด้วยนะครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.